ครับวันนี้ผมมีโอกาสมาวัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ก็จะเห็นสาธุชนที่ศรัทธาวัดพระธาตุดอยคำครับมา สักการะในอุโบสถก็จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศบริเวณภายในวัดของวัดพระธาตุดอยคำนะครับ ครับบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุด ทางเดินขึ้นบริเวณวัดพระธาตุดอยคำก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะไม่ว่าชาวไทยชาวต่างชาติ ก็จะเดินทางมาสักการะบูชาหน้าวัดพระธาตุดอยคำเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับนี่คือบรรยากาศ ของ อ่า พระพุทธรูปหลวงพ่อผู้ได้นะครับครับบริเวณด้านบน เอามาจากที่บทแกงครับบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองที่มี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็จะเป็นพุทธรูปหลวงพ่อผู้ได้นะครับ เอานะครับพ่อพระเจ้าจะช่วยพระเจ้าเรื่องพระประธานใหญ่อย่างที่ได้มีแนวบอกว่าอาสาที่ช่วยคนไทยคนต่างชาติมาสักการะจำนวนมากครับได้ ครับบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามก่อน ทางเข้านับก็จะเห็นช้างปู่คำนาเขียวครับแล้ว ปู่คำ เงาต่อครับบริเวณทั้งสองฝั่งครับนี่คือบริเวณพื้นที่ ภายในของวัดพระธาตุดอยคำก่อนที่เราจะไปบริเวณวัดพระธาตุดอยคำก็เห็นบรรยากาศบริเวณพื้นที่ด้านนอกครับก็จะเป็น ระฆังของอาจารย์จำนวนมากเลยถ้าใครที่ อาจจะมาขอพรก็ต้อง มาไหว้ตรงนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าบริเวณภายในก็จะเห็นบริเวณพื้นที่วัดพระธาตุดอยเวาตำบลแม่ฮิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับก็จะเป็นป้ายทางเข้า ของวัดพระธาตุดอยเวาแล้วก็เดียงพระ ปางต่างๆครับอยู่บริเวณทางเข้า จะเป็นยักษ์ปู่ศรีชีดาบแล้วก็ยักษ์ปู่สมก็จำครับบริเวณภายใน และบริเวณภายในนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชา นะมาขอพรนะมาบนบานศาลกล่าวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวบริเวณจุดนี้ จัดได้ว่าเป็นบริเวณพื้นที่วัดที่มีจำนวนสาธุชนที่หลั่งไหลเข้ามาขอพรมากจำ มากเลยทีเดียวนะครับผม
ไม้ธูปเทียนบริเวณพื้นที่ด้านในครับณัฐวิทย์ ครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บนบานศาลกล่าวนะมาใครมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็จะได้อะไรครับนี่ครับบริเวณพื้นที่ที่ประชาชนได้มาบนบานศาลกล่าว นี่ครับดอกไม้พวงมาลัยเป็นจำนวนมากเลยที่ครับครับเป็นศาลหลวงพ่อทันใจ นะครับนะไม่ว่าชาวไทยต่างชาติหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากทีเดียวช่องชีวิตจริงออนทัวร์ จะมาขอพรนะครับนะ บริเวณพื้นที่ด้านในนะครับวันนี้ผมได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อย นะ ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่สามบริเวณพื้นที่ด้านนอกของวัดพระธาตุ ดอยคำนะครับ ก็จะเป็นจุด location สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะ ชมวิวบริบรรยากาศบริเวณภายนอกนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศบริเวณพื้นที่ ด้านนอก
ครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นบริเวณพื้นที่โดยรอบของจังหวัดเชียงใหม่ณบริเวณจุด พื้นที่ชมวิวของพระธาตุดอยคำนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งของวัดพระธาตุดอย คำนะครับ ที่จะมีพระพุทธรูป ปางสายญาติครับบริเวณจุดนี้ก็มาขอพรได้เช่นกันครับ ก็จะเห็นพระ ประธานต่างๆครับเรียงรายจำนวนมากเลยทีเดียวครับบริเวณจุดนี้ก็จะเป็น จุดของ ด้านหลัง
ตอนนี้ผมได้ ไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจเป็นที่เรียบร้อยถัดมานั้นก็จะมีการ ปิดทองลูกนิมิตตอนนี้ผมก็ได้ร่วมบุญ ส่วนหนึ่งในการปิดทองลูกนิมิตกับสาธุชนที่มาร่วมบุญในวันนี้ไม่ว่าพี่น้องไตใหญ่พี่น้อง คนไทยและต่างประเทศ
ก่อนที่ผมจะออกวัด วัดพระธาตุดอยคำก็จะมาตีระฆังนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะขอพรในครั้งนี้ครับครับ ครับวันนี้ผมมีโอกาสมาวัดพระธาตุดอยคำตอนนี้ ช่อง YouTube Channel ชีวิตจริงออนทัวร์ได้ไป บริเวณพื้นที่ด้านใน เป็นที่เรียบร้อยทางช่อง Channel ชีวิตจริงออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ